ในโรงพยาบาลพออีกสามสี่วันกลามาทับกลาใหม่ว่าเฉพาะงาน เอาอีกแล้วแล้วนี่วันที่สิบเจ็ดอย.อยากจะลงมาที่นี่ถ้าเขาจับก็เอาหมากพลูไปปรับส่งเยี่ยมอย่างเดียวอย่างอื่นไม่เป็นไร นะ ถ้าเราไม่สู้เราจะเป็นขี้ข้าฝรั่ง นะอยากให้ทุกคนเปิดใจว่าถ้าเราไม่สู้เราไปคิดว่าเราไม่ได้ปฏิเสธฝรั่งนะแต่ขอให้เดินไปด้วยกัน นะ ถูกต้องเอามากกว่าของเราอ่ะมันมานับพันพันที โทรมาบอกว่า ได้ผลได้ผลบอกว่าโยมยามันเป็นสมบัติของพวกเรายาบอก
ครับ
ได้ได้
มีมีที่สมัยใหม่เนี่ยเข้ามาช่วย อาจารย์พระอาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงก็เอาอะไร
เครื่องอัดยาแคปซูลเนี่ยนะเริ่มเดิมทีเราอัดกับมือวันสองสามร้อยในการแจกไม่มากยาบ้านก็ร้อยสองร้อยมาเห็นสิ่งที่พวกเราทำ มันจะไม่สิ้นเปลืองนะเพื่อไม่เสียเวลาแต่ก็มีอะไรคำถาม
ครับ ยื่นมือเข้ามา ร่วมกิจกรรมกับ ท่านเนี่ยนะครับเรื่องเรื่องยาเนี่ยนะครับ
อ่า
แล้วก็ดูในนั้นเนี่ยทราบเลยว่า ท่านได้ให้นักวิจัย
ถูกต้อง
ของหลายมหาวิทยาลัย เอายาไปวิจัยแล้วก็ผล
อ่า
การวิจัยเนี่ยเป็นบวกนะครับเป็นผลดี จะต้องมีการรับรอง จาก นักวิจัยในขั้นสุดท้ายเนี่ยครับ
อ่า
ขั้นขั้นสุดท้ายนี่ถึงไหนแล้วครับตอนนี้ครับ
อ่าเดี๋ยวหมอพงศักดิ์จะอธิบายตอนนี้มาเก็บข้อมูลพร้อมแล้วมาแล้วมาเต็มเมื่อคืนเลยเขาเป็นลูกศิษย์
ท่าน ท่านท่านอยู่เหรอครับ
องค์กรครับ
ไม่มีใช่ไหม
ครับ
ในนี้มีแต่ผักปลอดสาร
บ้าง กับภาคราชการบางกลุ่มครับ แต่ที่เราติดขัดก็คือ
หนึ่งครัวเรือนหนึ่งแปลงเกษตรปลอดภัยท่านปลูกผักกินทุกบ้าน
ในเขตบางส่วน ที่เรามีการ ทำให้เกิด รักษาและป้องกันเป็นที่ ชื่นใจครับว่าเราให้สิ่งที่ดีๆกับ เป็นการเปิดหูเปิดตาให้ชาวโลก ในแพทย์แผนไทยเราเลยให้
เออมาก้ามาเที่ยวงานโควิด
ซีซี
ค่ะ
ทานดีมากเลยแต่จะออกเปรี้ยวนิดๆนะฮะ
เราไป
น้องๆเดี๋ยวนี้ซื้อไปห้าขวดเลย เอาใส่ใส่
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ว่ามาแล้วอ๋อใช่
แต่ก็รออยู่
จริงๆผมขายตะกร้านี้ ตะกร้านี้ใบละใบละร้อยกว่าบาท
จากนั้นได้กลับไปทำยานะครับ ถวายผ้าป่าแล้วก็จะมาบรรยายด้วย ผมช่วยงานอยู่ในเครือข่าย ตำรับยาตอบแทนพระคุณของรัฐนะครับที่ได้ส่งยา นะครับ มาช่วยพี่น้องเรา เรามีการใช้ทั้งตำรับ วัดคีรีวงศ์นะครับในการเสริมภูมิป้องกันนะครับอย่างเช่นเรือนจำทองผาภูมิซึ่งมีผู้ต้องขังจำนวนน้อยแค่เจ็ดร้อยคนนะครับเราก็ใช้ยาสมุนไพรคีรีวงศ์เสริมเข้าไปประมาณร้อยกว่าท่านนะครับร้อยกว่า ผู้ต้องขังที่ในการรักษาไปนะครับช่วยเหลือตนเองเนี่ย ตอนนี้เราใช้ประมาณสาม สามแสนคนทั่วประเทศที่ลงทะเบียนแล้ว เราก็ยังมี
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะของหนูภูเก็ตค่ะ
หนูภูเก็ตเหรอเรียนที่ไหน
แทนค่ะ แต่พอกยาที่อาจารย์
ไม่เคยกินเลยนะ
มันจะปวดท้องตา
ไม่ได้กิน แล้วแล้ว เคยรักษา
ใส่ไอ้นั่นได้ ใส่ผ้ากุ้งไม่ได้ ตาลึก
อ๋อ
หมายถึงผมอะนะ
เพราะว่าถ้าตาลึกเดี๋ยวจะหลุดเสียยา
ก็เลยไม่ได้ผม ได้ได้
อืม ผสมแล้วส่วนผสมที่เป็นน้ำนี่คืออะไรครับ
ไข่ขาว
ไข่ขาวครับ
อ๋อเป็นไข่ขาว
ไข่ขาวของไข่เป็ด
ขาวไข่เป็ดนะ แหมมีซีอิ๊วด้วยใช่ไหมครับนั่นนะ
ไม่มีครับไม่ใช่ซีอิ๊ว
อันนี้พ่อเข่าค่ะ รากขาว
อันนี้มันคนละสูตรกัน
การพอกตา เหมือนการดีท็อกซ์แล้วก็ช่วยให้สายตาดีขึ้น ให้สายตามีความสว่างขึ้น อย่างผู้พอกเอง ไม่ได้ใส่แว่นมาร่วมสองปีแล้วค่ะก็ทำให้สายตาดีขึ้นก็เป็นสายตาสั้นนะคะ
ที่ก่อนนั้นน่ะที่ก่อนนั้นใส่แว่น
ใช่ค่ะเมื่อก่อนใส่แว่นค่ะ
ผมว่าถ้าเกิดดูแลเรื่องอาหารด้วยเนี่ยผมว่าจะสุดยอดเลยนะ
ค่ะ
พ่อตาเลยแล้วเราดูแลเรื่อง
ปัจจุบันนี้ก็คือดูแลเรื่องอาหาร
ให้ไปชิมไม่ต้องค่ะไปชิมให้ไปชิมค่ะให้ไปชิมไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะให้ไปชิม
อ่านี่เป็นคำพีเป็นอ่าเป็นภาษาของภาษาไทยบ้างอะไร อันนี้ก็เป็นโรงเรียนได้เราก็หากุศโลบายทำทุกอย่างเพื่อจะเปิดโรงเรียน พอไปถึงสาธารณสุขชุมพร ก็ไม่ได้เหตุผลเพราะว่าสำนักพุทธไม่อนุญาต ไม่เป็นไรสำนักสำนักงานพุทธไม่อนุญาตสำนักพุทธเขาแทงหนังสือไปบอกแล้วว่าเป็นสิทธิอำนาจของเจ้าวาดเพราะที่วัดหลายทั่วประเทศเขาเปิดคลินิกสงเคราะห์เยอะแยะหมด เราเปิดคลินิกสงเคราะห์แต่ต้องการเปิดโรงเรียนโดยการเปิดคลินิกให้ครบหนึ่งปีและพอปีที่สองเปิดโรงเรียนได้เราทำแบบนี้นั่นคือเจตนาวันนั้นก็ฝาก
จริงๆแล้วอธิบดีแพทย์แผนไทยก็คุณชุมพร วันนั้นผมก็คุยแล้วหมอ
เปลี่ยนแล้วนายกชันชัยมา
พระอาจารย์ลองบอกด้วยว่าตอนตอน
วนท่านผู้ใหญ่กำนัน แล้วก็หมอหมอทั้งสิบสี่จังหวัดภาคใต้ทุกท่าน ที่มาร่วมกิจกรรม มหกรรมภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านภาคใต้ แพทย์แผนไทยภาคใต้ในครั้งนี้ เนื่องจากว่าเราอยากจะให้ทุกท่านเนี่ย ได้เล็งเห็นความสำคัญของภูมิปัญญาชาติ ดังคำโบราณว่าไว้ว่า ยากที่จะรักษาแต่จะยากยิ่งกว่าคือการสืบสานและสืบต่อเอาไว้ ในนามของจังหวัดชุมพรท่านผู้ว่าและก็หัวหน้าส่วนต่างๆก็ได้มาทำการต้อนรับ เราอยากจะฝากปัญหาอุปสรรคในภาคบ่ายที่เราจะต้องเสวนา ตีแผ่ปัญหาและสิ่งที่มันเกิดขึ้นในการช่วยเหลือสงเคราะห์ชาวบ้านวันนี้เพื่อไม่เสียเวลาก็ เราวิธีการเปิดของเราก็คือประธานจะต้องขึ้นไปรุนยา เครื่องรางโบราณนะขึ้นไปรุนยารางโบราณเพื่อเปิดงาน หลังจากนั้นก็อาจจะได้ชมวิดีทัศน์ของสมาพันธ์แพทย์อย่างหมอพงศักดิ์นะ อยากจะฝากถึงผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดว่าช่วยเหลือคือเราช่วยเหลือสงเคราะห์ชาวบ้านตามศีลธรรมข้อกฎหมายเขายกเสพานแต่ถ้าเราทำขาย ต้องไปตามกระบวนการที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นจึงแจ้งให้ทราบว่าเพื่อไม่เสียเวลา ก็จะได้เข้าสู่พิธีการขั้นต่อไป หลังจากนั้นก็เดี๋ยวจะให้หมอพบผักสู้เล็กน้อยแล้วก็ให้ท่านประธานจะได้ชมบูธฝั่งนี้ก็เป็นของ อารมณ์เพื่อเป็นฝันกำลังใจให้กับหมอหมอไอ้ตรงนี้ก็เป็นกระท่อมของการประกวดกระท่อม เกษตรจังหวัดชุมพรการประกวดที่นี่ไม่เหมือนที่ไหนคือนะเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวขอบคุณมาก
ลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญคุณโชติ
พระมหาขวัญชัย อัคคชโย เจ้าวาด วัดคีรีวงศ์หรือวัดน้ำตก เรียนท่าน พลอากาศเอกประจินจันตองประธาน กรรมาธิการวิสามัญศึกษาแนวทางการพลิกโฉมสมุนไพรด้วยการวิจัยและนวัตกรรม วุฒิสภาท่านคุณหมอไตรโรจน์ ท่าน คุณหมอพงศักดิ์ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธร จังหวัดชุมพรท่านหัวหน้าส่วนราชการและท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ กระผมโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรขอกราบขอบพระคุณท่านพลอากาศเอกประจินจันตองเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับที่ท่านให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมภูมิปัญญาแพทย์แผนไทย หมอพื้นบ้านภาคใต้ ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์ที่สำคัญในการจัดงานวันนี้ท่านพระอาจารย์มีความตั้งใจสูงมากในการที่จะขับเคลื่อนแพทย์แผนไทยตั้งแต่หลังจากวันฉัตรมงคลนะครับในการร่วมกันส่งมอบยาให้กรรมการหมู่บ้านในแปดอำเภอของจังหวัดชุมพรเพื่อที่จะทานยาแพทย์แผนไทยและก็สร้างภูมิต้านทาน ใน มองว่าแพทย์แผนไทยนั้นเป็น เป็นสิ่งที่มีมาแต่โบราณในขณะเดียวกันมีมาในพุทธศาสนาด้วยนะครับเพราะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านสอนว่านิติบัญญัติได้เห็นถึงความสำคัญของจังหวัดชุมพรได้เห็นความสำคัญของเครือข่ายหมอพื้นบ้านในการที่จะช่วยกันดูแลและขับเคลื่อนให้เกิดความยิ่งใหญ่ในระดับประเทศและระดับโลกต่อไปนะครับจังหวัดชุมพรนั้นเรามีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่เจ็ดสิบกว่าองค์กรนะครับมีสองเทศบาลเมืองมีจากภาคการเกษตรและ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มาจากภาคการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมบริการที่เหลือก็จะเป็นการค้าพาณิชย์เพียงสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แค่นั้นด้านที่สี่คือด้านสังคมและความมั่นคงและด้านสุดท้ายคือด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเอ่อใช้คำว่าห้าด้านบวกหนึ่ง บวกหนึ่งคือการขับเคลื่อนแปดสิบสองโครงการราชดำริที่ได้รับพระราชทานมา
ท่านพลอากาศเอกประจิน จั่นตองประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาแนวทางการพลิกโฉมพืชสมุนไพรไทยด้วยการวิ
ขวัญชัยเจ้าวาดวัดคีรีวงศ์นะครับ ทางท่านผู้ราชการจังหวัดลงไป ท่านนายอำเภอท่านผู้บริหารท้องถิ่นท่านผู้บริหารในส่วนราชการนะครับ ที่ ได้ช่วยจรรโลงทาง เด็กเยาวชนและก็สังคมนะครับให้เป็นคนดีคนเก่งของเราแล้วก็ทางสมาชิกสวทุกท่านนะครับตลอดจนพี่น้องที่มาร่วมในทุกสาขาด้วยครับวันนี้ท่านอาจารย์ได้กล่าวแล้วท่านผู้ราชการได้กล่าวแล้ว ในส่วนของคณะของผมเองนั้น เรียนว่าได้ เห็นความสำคัญ ของสมุนไพรโดยเฉพาะสิ่งที่เราเรียกว่าพืชสมุนไพรไทย เราเห็นความสำคัญของหมอแผนไทยหรือว่าตำราที่เป็นตำรา แผนไทย เราเห็นความสำคัญถึงการที่เราจะต้องใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นภูมิปัญญาชาวบ้านนั้นเข้ามาใช้ในการที่จะเสริมสร้างคุณภาพชีวิตของเราแล้วก็จะช่วยลดปัญหาในเรื่องของทางด้านรายจ่ายที่จะต้องดูแลเรื่องการ
เชิญท่านพล
พันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดคีรีวงศ์หรือวัดน้ำตก
ไม่หนักไม่หนักที่หนักที่หนักคือใจ
ครับอุปกรณ์ในการบดยาก็จะมีหลายประเภทนะครับ แต่ละประเภทก็จะ
สองทำ
ตบมือให้กำลังใจหน่อยครับ
สาม
ครับวันนี้ก็ได้บทยาโควิดไป
โยมทุกท่านที่รับชมและฟังอยู่ทางบ้าน แล้วก็ทั่วประเทศและก็ทั่วโลก การจัดงานมหกรรมสมุนไพรหมอพื้นบ้านภาคใต้รวมกับสมาพันธ์แพทย์แผนไทยภาคใต้ทั้งหมดเนี่ย รวมหมอทั้งหมดเนี่ยสิบสี่จังหวัดภาคใต้และก็ประจวบด้วยเนี่ยเป็นการปลูกจิตสำนึกและฟื้นฟูสมบัติรากเหง้าของชาติ เพื่อให้คนไทยทุกคนเนี่ย รู้จักใช้ยา ดังคำโบราณว่าเจ็บป่วยคราวใดให้ใช้ยาสมุนไพรไทยก่อนไปพบแพทย์และพบหมอ เพราะฉะนั้น สำคัญที่สุดคือถ้าทุกบ้านทั่วประเทศกลับมาใช้ยาสมุนไพรไทย เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ การดูแลสุขภาพแล้วเนี่ยสามารถที่จะช่วยรักษาโรคร้ายที่กำลังระบาดอยู่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่าน ผู้ที่ดูชมอยู่ทางบ้านแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยช่วยผลักดัน ผลักดันภูมิปัญญาของชาติที่มีอยู่ทั่วประเทศหมอดียาดีทำให้มันเป็นรูปธรรมและนามธรรมฝากไว้กับทุกท่านที่รับชมรับฟังอยู่ว่าหนึ่งเสียงของท่านหนึ่งความคิดเห็นของท่านจะทำให้ยาไทยไปกล้องโลกได้ก็ขอเจริญพร
โอเคค่ะ
ดับเบิลยู เอช โอ สกสววช นะครับ ดี เอส ไอ และหน่วยงานระดับประเทศทั้งหมดในการทำวิจัยนี้เชื่อถือได้ครับ จากนั้นผมก็ลองศึกษายาฟาวิพิราเวีย ปรากฏว่ายาตัวนี้ ประเทศญี่ปุ่นไม่อนุมัติอย.ให้นะครับ ใช้คำว่า did not grant ไม่อนุญาต เพราะผลการวิจัยในห้องทดลองมันไม่ได้ผล จากนั้น หนังสือที่ใช้ Clinical Management ของ ดับเบิลยู เอช โอ ไม่มีชื่อยาฟาวิเฟสที่สาม เพราะได้ผลไม่แน่นอนและผลข้างเคียงสูงจึงเลิก ประเทศญี่ปุ่นไม่ได้ใช้เลยนะครับฟาวิพิราเวีย ใช้วิจัยเท่านั้นเองและวิจัยในเฟสสามก็เลิกวิจัย มันหมายถึงอะไร นะลองนึกดูดีๆปัจจุบัน แต่มันเป็นโรคเก่าแก่มานานแล้วของแพทย์แผนไทย โรคอุบัติใหม่คืออะไรครับของใหม่ไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินการรักษาก็รักษาแบบ แพทย์ทั่วไป ไวรัสทั่วไปคือมีอะไรสิบสี่วันกลับบ้าน แต่แพทย์แผนไทยบอกว่า ถึงแม้ ตรวจแล้วคนไข้อาการอุณหภูมิสามสิบเจ็ด แพทย์แผนไทยบอกไอ้เนี่ยมีไข้ เพราะคำว่าไข้ไม่ใช่อุณหภูมิไข้แปลว่าเชื้ออยู่ในร่างกาย หนังสือเล่มนี้มีตำรามาแล้ว ในตำราคัมภีร์ตักกศิลาพูดว่าโรคนี้คือโรคหา โรคระบาดคือโรคหา หาตามไส้คืออหิวาหาตามตับคือฝีดาษ หาตามปอดคือโรคโควิดเป็นมานานแล้วครับรู้ได้ไงว่านานแล้วมาดูครับหนังสือรายงานก็ยาฟ้าทลายโจรไปกินป้องกันบ้างอะไรบ้างแต่จริงๆฟ้าทลายโจรไม่ใช่ที่สนามบิน อาทิตย์ละสองแคปซูลอยู่ได้ตลอดเนี่ยผมก็กินวันไหนมาคนเยอะๆวันละสองแคปซูลอัดไปเลยกลับไปบ้านสุมยาเรียบร้อยแล้วก็มั่นใจ พอเรามั่นใจปุ๊บ เราก็ติดต่อที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณะแพทย์ ช่วยดูให้หน่อยสิเขาบอกว่ายาไทยเนี่ยมันมันทำลายตับมันทำลายไตจริงหรือเปล่าวิจัยให้หน่อย เราก็ติดต่อคณะแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ คณะแพทย์วิจัยในเฟสหนึ่งคือวิจัยในคนปกติธรรมดาให้กินยาห้ารากจันทลีลาฟ้าทลายโจรในขนาดที่สูงสุดที่มนุษย์ให้กิน และเครื่องดื่มก็เทล่ารวมทั้งยาพระอาจารย์ ดูว่าความเข้มข้นของเลือดมันเปลี่ยนแปลงไปไหมจำนวนเม็ดเลือดขาวเปลี่ยนแปลงไปไหม การหยุดของเส้นของเลือดนะหยุดช้าไปหรือเปล่าการทำงานของไตเป็นไงการทำงานของตับเป็นไงผลออกมาแล้ว ตามอันนี้คือใบอนุญาตนะเขาเรียกว่าทางเอติก กรรมการวิจัยในมนุษย์อนุญาตก่อนนะครับของคณะแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่อนุญาตเรียบร้อยเขาจึงพออนุญาตปุ๊บเราก็ลงทะเบียนกับไทย Clinical Trial Register อันนี้ครับ ดูหมายเลขนี้ทั่วโลกรู้ได้หมดว่าเราทำวิจัยแล้ว นะครับ การลงทะเบียนกับไทย Clinical Trial อันนี้เป็น umbrella ของ ดับเบิลยู เอช โอ ดับเบิลยู เอช โอ รู้แล้วนะครับ ว่ายาไทยเราปลอดภัยไหมอ้าวดูผล ผลการวิจัย Safety Profile ของไทย Traditional Traditional Recipe in Healthy Volunteer Randomized Double Blind Control ซึ่งเป็นการวิจัยที่เชื่อถือได้มากที่สุด Randomized Blind Control อาร์ ซี ที ท่านดูนะครับ ด้านซ้ายมือ ความเข้มข้นของเลือดปกติ จำนวนเม็ดเลือดขาวปกตินะครับความแข็งตัวของเลือด ปกติเอาถัดไป เราพบว่าการทำงานของตับการทำงานของไตปกติสรุป ว่ายาห้ารากก็ดียาห้ารากผสมกับจันทลีลาก็ดีห้ารากผสมกับจันทลีลาผสมกับประสาฟ้าทลายโจรก็ดีหรือน้ำสมุนไพรก็เทล่ากินสองลิตรต่อวัน ปลอดภัย เพราะฉะนั้นฝากบอกแพทย์แผนไทยทุกท่าน ถ้าใครหน้าไหนมาบอกว่า ยาไทยมันทำลายตับทำลายไตเถียงเลย ว่าคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เขาทำวิจัยออกมาแล้ว ว่าปลอดภัย กินในขนาดสูงสุดปลอดภัยครับปรบมือให้กับยาไทยเราด้วย อย่าให้ใครมาว่ามาด้อยค่ายาไทยเอง ว่าทำลายตับทำลายไต นะคนไทยเราถูกฝรั่งจ้างให้มาโฆษณาว่ายาไทยเนี่ยมันทำลายตับทำลายไต อันนี้บอกแล้วนะผ่านการยืนยันแล้วว่าปลอดภัย